เอาวันนี้ทำไข่ผำเสร็จแล้วก็จะไปเสิร์ฟเลยจ้าที่ทำเนี้ยเป็นไข่ผำสดนะจ๊ะเอามีคนถามมาเยอะครับไข่ผำสดกับไข่ผำอบแห้งแบบไหนดีกว่ากันถ้าถามว่าไข่ผำสดกับไข่ผำแห้งแบบไหนดีกว่ากันก็ต้องบอกเลยว่าดีทั้งคู่ละจ้าขึ้นอยู่กับความสะดวกในการใช้งานแบบไหนมากกว่า เอาสำหรับไข่ผำสดเหมาะกับคนที่ชอบความสดใหม่รสชาติและก็เนื้อสัมผัสนุ่มละมุนเอาไปทำเมนูไหนก็อร่อยอร่อยแต่ข้อเสียเล็กๆนะจ๊ะก็คือเก็บได้ไม่นานเพราะเป็นของสดจ้าถ้าซื้อมาก็ต้องรีบกินหรือไม่ก็ต้องเก็บในตู้เย็นนะจ๊ะส่วนไข่ผำอบแห้งตัวนี้ก็ถูกนำเอาไปอบเพื่อดึงน้ำออกมาทำให้เก็บได้นานขึ้นเก็บในอุณหภูมิห้องก็ยังอยู่ได้โดยไม่ต้องแช่เย็นจ้าพกพาสะดวกเอาไปใส่แกงใส่สลัดหรือโรยข้าวก็อร่อยอร่อยแต่ข้อสังเกตก็คือเนื้อสัมผัสและรสชาติอาจจะต่างไปจากไข่ผำสดนิดหน่อยนะจ๊ะเพราะผ่านกระบวนการอบมาเลยจ้าเอาพูดง่ายๆไข่ผำสดไข่ผำแห้งดีทั้งคู่นะจ๊ะอยู่ที่ว่าจะเอามาใช้แบบไหน เอากินกันเลย